เมื่อพ้นขึ้นมาจากโคลนตมแล้ว ก็ต้องใช้อาศัย จำพรรษาหรือพรหมญาติโยมด้วยดีนั้นมาซับซ้อน ปล่อยให้ องค์พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปแล้ว ธรรมะนั้น ก็จะ ดำเนิน หรือได้น้อมมา ระลึกถึง บารมีธรรมขององค์หลวงปู่ ที่ท่าน น้อมระลึกนึกถึงองค์หลวงปู่ ที่ท่านได้สร้างไว้ ที่ท่านได้ รักษา อยู่มาวันหนึ่ง พาหิยะมานพหนุ่มน้อยคนนี้พร้อมด้วยลูกน้อง ก็เดินเรือสินค้ามีเทวดา คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนเทวดาตรงนี้เป็นเพื่อนกันมาก่อน
นังวาโตโควายาวัญญาปริเทวนานาสัพเพตานมัตตายาเอนันติทันติยาตโย นายัญจโกดากินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตา อิงอารตังอิตายาสาทานาโตอุปกปติโยยาติธัมโมยายานิดาติโต เอตาตตุจาจกตาอุลารา ปาลัญญาภิกุณามนุปตินังโตเมหิปุญญาปตุตานังปะกาวิยาสนาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตา สาปธัมมานุภาเวนะสนาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตา สาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพทอดถวายผ้าไตรบังสุกุล ในช่วงนี้สาธุชนพุทธบริษัทที่อยู่
การสวดบำเพ็ญสวดอภิธรรมก็เสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งในนามของหลวงปู่ฟักสันติธรรมโม และในนามของคณะศิษยานุศิษย์ของวัดเขาน้อยสามผาน และก็ในนามลำดับตอนนี้ไป ก็จะเป็นในรายการของการแสดงพระธรรมเทศนา อีกหนึ่งรายการ ที่เราได้ถือปฏิบัติกันมาคืนนี้เป็นคืนที่ 40นะในการสวดอภิธรรมน้อมถวายแด่หลวงปู่เจี๊ยะ นะ พระอาจารย์เกษมนะ อาจินนะสีโร นะอาจินตนะสีโร นะจะเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนาคืนนี้นะจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะจังหวัดเพชรบูรณ์
ตอนนี้อยู่ในเจดีย์หลวงปู่ครับ
ขอกราบนิมนต์ นะพระอาจารย์เกษมนะขอนิมนต์พระอาจารย์เกษม นะ อาจินนะสีโรนะจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ขึ้นธรรมาสน์เพื่อแสดงพระธรรมเทศนาโปรดกับคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายได้แล้วณบัดนี้ขอนิมนต์ครับขอนิมนต์
เดี๋ยวก็โทรใหม่นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทาง โยมได้กราบรัตนา นะบูชาพระรัตนตรัย นะกราบรัตนาธรรมนะเป็นลำดับต่อไป นะก็ แจ้งให้คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทราบด้วยว่าบริษัทบางกอกออคิดจำกัด นะบริษัท ฝ้ายออคิดจำกัดได้น้อมถวายพวงมาลัยนะถวายพระสวดพิธรรมนะทุกๆวันนะวันละ6 พวงตลอดงานจนกว่าจะ จะทานเพลิงศพหลวงปู่นะก็ขออนุโมทนากับบริษัทบางกอกออคิดบางกอกฝ้ายออคิดจำกัดไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะที่ได้น้อมนำพวงมาลัยมา ถวายกับพระตลอดงานนะโยมตลอดงาน
เดี๋ยวผมไปเดินไปถ่ายให้แล้วผมเขียนว่า แต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นนะครับคุณครับ
นะขอญาติโยมทั้งหลายอย่าเพิ่งกลับกันนะโยม ร่วมกันฟังธรรมก่อนนะร่วมกันฟังธรรมก่อนนะเดี๋ยวโยมก็ได้ฟังกัน
นะชื่นใจครับ ไปฟังอยู่บ่อยก็จะตามมา ไง สบายดีนะ ไม่เจอกันนาน
เอาให้ ขอโอกาสหลวงพ่อ นะ
โยมต้องมาแออัดกันอยู่ห้องแคบๆนี้
นะเราจะทำยังไง ไม่เป็นไร โยมอยู่ตรงไหนก็ได้ยินหมดนะ อยู่ตรงไหนก็ได้ยินหมดอะเสียงมีถึงหมด หลวงต้อยมาเมื่อไหร่
ระวัง
นะ โอ้โหยุงไม่ไหวคนไม่ไหวยุง
ขอข้างนอกไม่ไหวครับ
ยุงโอ้โหยุงเม็ดขึ้นเลย
พอครับผม ท่านหลวงพ่อจีนบอกว่า ไม่สามารถจะออกไปข้างนอกได้นาน ยุงเป็นเหมือนหมู่ผึ้ง ฉะนั้นเราจำเป็นต้องแออัดกันอยู่ที่นี่ คนไม่ทราบว่าอยากจะเห็นอาตมาทำไม ก็ฟังแต่เสียงก็น่าจะใช้ได้ผู้เคยเห็นน่าจะถอยไปห่างๆยังมาแออยู่ข้างหน้านี่ให้เขาเข้ามาไม่ได้ บางคนเคยได้ยินแต่เสียงเขาก็อยากเห็นผู้เคยเห็นแล้วน่าจะถอยนะ ยังมานั่งอยู่นี่ อย่างเงี้ยเคยเห็นแล้ว ทำไมถอย
ค่ะขอโอกาสค่ะขอโอกาสนะคะ
เอา ถือว่าพวกท่านนะเคยจับกบจับเขียดใส่ข้องใส่ตุ่มใส่ไหให้มันทรมานก็แล้วกัน คืนนี้ใช้หนี้เขา นะ
ค่ะขอโอกาสนะคะเดี๋ยวเราจะได้ฟังพระธรรมเทศนานะคะจากพระอาจารย์เกษมนะคะทุกท่านเตรียมตัวนะคะนะโมสามจบค่ะ
ก็ได้เอาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวคำอาราธนาธรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ พรหมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กะอัญชรีอันทิวรังอายาจาทะ สันติภาสัตตาปปรัชทะชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
ดี แน่ใจนะว่าจะฟัง
ช่วยกรุณา ปิดมือถือด้วยนะคะขอกราบขอบคุณค่ะ
ขอโอกาส กราบเรียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน ขอโอกาส กราบเรียนครูบาอาจารย์ที่ยังครองอยู่ในสวรรค์และพรหมทุกท่าน ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลเสียงของข้า ให้ดังไปสู่จักรวาลน้อยใหญ่ทั้งสิ้นทั้งปวง ในขอบเขตขันธสีมาของพุทธสมณโคดมองค์นี้ ข้าขอถึงอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้กระแสเสียงของข้า ดังเข้าสู่เหล่าภูตภูมิปีศาจยักษ์นาคครุฑคนธรรพ์กุมภัณฑ์มารพรหมและหมู่สัตว์น้อยใหญ่ในอสัญญีทั้งหลายจงรับทราบ ขออำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลกระแสบุญของข้าในคราวนี้